สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Belle.Alive39 นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในงาน Motor Expo นะคะ 2023 นะคะ เบลก็อยู่ในบูธ Toyota นะคะ วันนี้นะคะทาง Toyota จะมีรถดีๆ เด็ดๆคันไหนหรือไฮไลท์คันไหนนะคะ เบลก็จะพาไปดูนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศในงาน Motor Expo 2023 กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะเราก็มาเริ่มดูกันที่คันแรกเลยค่ะ เจ้า All New Innova Zenix นะคะ ซึ่งสีนี้สวยมากๆทุกคน ถ้าอยากดูเต็มๆนะคะ ก็ไปดูเบลได้นะคะ พิมพ์ว่ารีวิวรถนะคะ Innova นะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเบลจะพาไปดูนะคะ บรรยากาศว่าให้ไปดูผ่านๆว่ารถคันนี้สวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะก็เป็น All New Innova Zenix นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่าข้างในของเขาจะกว้างหรือนั่งสบายแค่ไหนนะคะนี่ อันนี้นะคะเป็นโซนของคนขับนะคะ ว้าว ให้ความนั่งสบายนะคะ เบาะเขาก็มีแบบ 3 แถวนะคะนี่ต่อกันคันที่ 2 เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถผู้บริหารนะคะ จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Camry ค่ะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ สีขาวเห็นไหมคะทุกคนก็คือให้ความรู้สึกเป็นผู้บริหารมากๆเลยค่ะ3นะคะ ถัดมานะคะก็เป็น Corolla Altis GR Sport นะคะ รุ่นนี้นะคะบอกเลยเป็นรุ่นไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันขับสนุกแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะเขามาด้วยสีแดงนะคะ ภายในของเขาก็สวยนะคะ ไม่แพ้กันเลย ยังไงเดี๋ยวเบลพาไปดูนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง นะคะเบลก็อยู่ของนี่แหละรถของเรานะคะ ก็เป็น Yaris Ativ นะคะ ชุดแต่ง Modellista นะคะ ให้ความหรูหราสวยมากๆเลยนะคะ มากับสีขาวนะคะ ซึ่งใครเห็นนะคะก็ต้องชอบคันนี้มาก ซึ่งเบลก็ชอบคันนี้เหมือนกัน ถ้าแบบวัยรุ่นหรือวัยทำงานหรือเพิ่งเริ่มใหม่นะคะ แนะนำเลยค่ะเป็น Yaris Ativ นะคะ บอกเลยว่าดีคุ้มค่าให้ระบบความปลอดภัยมาจัดเต็มสุดๆเลยค่ะคันนี้ แล้วก็สวยมากๆด้วยเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเราหรือวัยทำงานนะคะ คันถัดมาของเรานะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้นะคะเบลก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นใคร
สวัสดีค่ะ Toyota Pretty ถุงแป้งนะคะ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของงานนะคะ ก็จะเป็น All New Yaris Cross คันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Premium Luxury นะคะ ตอนนี้ที่เราอยู่เป็นสี Dark Turquoise นะคะ อยากจะบอกว่า Move to the max move ชีวิตไปให้สุดๆมาก เพราะว่าเป็น SUV ใหม่จาก Toyota นะคะ ที่แบบว่าภายในเขาเนี่ยออกแบบดีไซน์แบบว่าสวยงามมากมายวัสดุหุ้มเบาะนั่งเขาเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นเทคโนโลยีแบบ Core Module นะคะ คือช่วยลดการสะสมความร้อนบนผิวสัมผัส ไม่ต้องกังวลว่าระหว่างที่จอดรถตากแดดไว้เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเข้าไปแล้วเบาะร้อนไม่ต้องกังวลค่ะอยากจะบอกว่าอุปกรณ์ความปลอดภัย Toyota Safety Sense เนี่ยเขาก็ให้มาครบไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยของตำแหน่งกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลัง สัญญาณเตือนกะระยะหน้าหลัง 4 จุดนะคะ มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครันมากมายเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ต้องบอกเลยนะคะว่าว้าวมากๆ เจ้า Yaris Cross คันนี้นี่คือเขาให้แบบ move to the max เนาะใช้ชีวิตไปให้สุดๆเลยใช่ไหมคะถุงแป้ง
ใช่ สุดๆ ไปเลยกับ Yaris Cross ค่ะ
ถ้าใครชอบ SUV นะคะ รถ 5 ประตูนะคะ ก็มาดู Yaris Cross บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆเลย ต่ออีกคันหนึ่งนะคะ เจ้า New Yaris นะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้มากับชุดแต่ง X-Urban นะคะ สวยมากๆ ไม่แพ้กันเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ให้เราได้ขับสนุกกันแน่นอนเลยค่ะ ถ้าใครๆชอบนะคะ หรืออยากดูมากๆกว่านี้นะคะ ก็มาในงาน Expo หรือว่าไปดูที่โชว์รูมบูธโตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ถัดกันมาเลยนะคะ ก็เป็นเจ้า Corolla Cross นะคะ GR Sport นะคะ ก็เป็นสีแดงที่สวยเหมือนกันค่ะ Corolla Cross นะคะ ก็เป็นยอดขายอันดับหนึ่งของ Toyota นะคะ ซึ่งที่สำคัญนะคะ เหมาะกับทุกคนมากที่ใครที่ชอบรถ 5 ประตูแบบนี้นะคะ สวยขับง่ายสนุกประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้บอกเลยว่าถ้าใครๆชอบนะคะ ก็ต้องมาดูเจ้าตัวนี้นะ
ดูคันถัดมาเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังหารถครอบครัวนะคะ ก็แนะนำ Veloz เลยค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นชุดแต่ง X-Urban นะคะ ที่สำคัญนะคะเขาปรับเบาะปรับพับนอนได้นะคะ ขับสนุกแล้วก็ให้เราได้ไปกับครอบครัวนะคะ นั่งได้หลายคนมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าราคาของเขานะคะก็ไม่แรงมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะก็มาดูกันได้นะคะ เจ้ารถ Veloz กันนะคะ ว่าเขาจะสวยแค่ไหนหรือว่าขับสนุกแค่ไหนนะคะ ก็ไป test drive ได้นะคะ ที่ Toyota Alive กันนะคะทุกคน
นี่เลยค่ะ รถระดับผู้นำนะคะ ก็บอกเลยว่าเจ้า Fortuner คันนี้นะคะ สวยเท่ขับสนุกหนึบมากๆเลยค่ะ สีของเขาสวยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ มาถึงโซนกระบะกันบ้างนะคะ เป็น Hilux Revo D Z-Edition นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ถ้าใครชอบกระบะต้อง Hilux Revo นะคะ ซึ่งเขาจัดมาให้เราหลายคันมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์นะคะ ที่เป็นกระบะรุ่นใหม่นะคะ ก็คือ Hilux Champ นะคะ บอกเลยว่าเราไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในไฮไลท์สุดพิเศษของ Toyota อันนี้นะคะก็เป็น Toyota Hilux Champ นะคะ เดี๋ยวเรามาถามแตงไทยดีกว่าว่า Hilux Champ มีจุดเด่นอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเบลนะคะ ที่ไว้ใจแตงไทยนะคะ มาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเจ้า Hilux Champ ตัวนี้ เพราะว่าในงาน Motor Expo เนี่ยแตงไทยก็ได้โฟนเจ้าตัวนี้นะคะสำหรับจุดเด่นของเจ้า Toyota Hilux Champ ตัวนี้นะคะ จุดเด่นเนี่ยเขาเป็นรถนะคะ ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายเลย เพราะว่าเขาเป็นรถที่พร้อมดัดแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจ หรือจะเอาไปเป็นรถแต่งอย่างเจ้าคันนี้นะคะ แต่งซิ่งก็ยังสวยเลย ลองดูรอบคันได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายรูปแบบเลยที่ Toyota นะคะนำมาโชว์ในงาน Motor Expo วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถขายของต่อยอดทำธุรกิจ เป็นรถที่สร้างกำไรให้กับผู้ซื้อได้อีกด้วย น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ
โหบอกเลยนะคะว่ารถ Hilux Champ คันนี้นะคะ แบบสุดๆไปเลยแบบให้เราได้สร้างอนาคตของเราเนาะเป็นถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ
ใช่
หรืออยากดูเต็มๆ อยากดูแบบ Hilux Champ มีอะไรเต็มๆบ้างก็เข้ามาดูในงานได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ BELLE.ALIVE39 นะคะ แล้วก็อย่าลืมมางานนะคะ MOTOR EXPO 2023 นะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ 11 ธันวานะคะ ที่ Challenger Hall เมืองทองธานีนะคะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย